ผู้แทนผู้บัญชาการกองทัพบกครับได้เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารนะครับทิวตะวัน พลเยี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นทหารกล้าผู้พลีชีพที่สมรภูมิบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้วครับ โดยมีข้าราชการประชาชนร่วมพิธีและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวครับ ที่วัดหนองแมงดาราษฎร์บำรุง ตำบลปากอ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ พลเอกอรรถพล หลัดใหม่กุลวัฒน์ ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารทิวตะวัน พลเยี่ยม สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตย สมรภูมิบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีสุชิน ตรงดี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนากำลังพล กรมกำลังพลทหารบก และนายเสนี ส้มเขียวหวาน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพ หีบเชิงชาย ผ้าไตร และภัตตาหารสามหาบ ในการเก็บอัฐิแก่ศพทหารกล้า นอกจากนี้กองทัพบกยังได้ปูนบำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ พร้อมมอบเงินพระราชทาน เงินสินไหมทดแทนภัยสงคราม ประกันชีวิต เงินซ่อยเหลือ และบำเหน็จตกทอดให้แก่ทายาทของวีรชนผู้กล้านำ สำหรับพลทหารทิวตะวัน พลเยี่ยม เข้ารับราชการทหารเป็นทหารเกณฑ์ผลัดที่ 1 ปี 2567 ตำแหน่งพลปืนเหล็ก สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้ที่มีใจรุกรบกล้าหาญ โดยได้เข้าร่วมการปฏิบัติหน้าที่อย่างองอาจ โดยการบุกเข้าปะทะกับกองกำลังจากนอกประเทศ สมรภูมิบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว กระทั่งจนถูกระเบิดวิถีโค้งฝ่ายตรงข้ามยิงถล่ม และพลีชีพในสมรภูมิ สิริอายุรวม 22 ปี 5 เดือน 21 มื้อครับ